เราจะลองทดลองดูคือเอาขวดเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เทอร์โมมิเตอร์ไว้ แล้วก็เราจะอัดความอากาศเข้าไปเพิ่มความดันมัน หรือว่าถ้าเกิดความดันมันเพิ่มก็เนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนไหมเอ่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะไม่เพิ่มก็ได้เพราะว่า เราเอามวลอากาศใส่เข้าไปเพิ่ม แต่ลองดูก็แล้วกันนะ ตอนนี้เท่าไหร่27จุดเท่าไหร่เอ่ย
สอง
27.2 โอเคนะ เราปั๊มลงไป ซีล นี่เรา อันนี้เป็นแบบกาวดินน้ำมันนะครับ มันแข็งมันคล้ายๆดินน้ำมันแต่มันเหนียวเหนียว มาซีลไว้ไม่ให้อากาศรั่วแล้วก็ปั๊มจักรยานอ่ะเดี๋ยวปั๊มไปเรื่อยๆก่อน
หนึ่งกลายเป็น100
มีติดต่างไหม
27.5
ขึ้นไหม27.5ขึ้นเริ่มยากแล้ว
29
29.3
ตอนนี้ถ้าจับขวดเนี่ยแข็งมาก
โอ้
30.5
30.5
30แล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพ่อโก้จะเริ่มปล่อยออกปล่อยดึงออก
30.9
ให้ความดันมันให้ แก๊สมันหนีไปความดันจะได้ลดดูอุณหภูมิ
อุ๊ยมีควันด้วย
31.4
ใช่ เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ลงไหมอาจจะ
31.4
รอถ่ายไปเรื่อย
30.4
ๆลงไหม
ลง
มันลงจากพีคลงไปนะโอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
ผมว่าเก็บหวย
ก็นี่แหละความดันเยอะเพิ่มเปลี่ยนอุณหภูมิมันมากขึ้น
เอามาส่งดิ
เท่าไหร่แล้ว
29.8
29แล้วใช่ไหมลงไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเคพอแล้วถ้าได้เข้าใจแล้ว